สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของคุณ ใน สิบหก ถึง สามสิบ มิถุนาไปที่เดือนมิถุนานะคะ เพราะว่า อาจารย์จะดูให้ล่วงหน้าเพื่อจะเป็นไกด์ไลน์สำหรับชีวิต เป็นการดูดวงแบบตะวันตกและทั่วๆไปอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้เอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ มากันที่ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรค่ะ เรามาดูกันซิว่า ในเดือนนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกับชีวิตของเราบ้าง บางสิ่งบางอย่างยังไม่เกิดเป็นอดีต ปัจจุบันแล้วก็อนาคตบางสิ่งบางอย่างมันเกิดแล้ว หรือกำลังเกิดขึ้นนะจ๊ะไพ่สามเดือนหกเดือน โอ้ดินจ๋า ดินจ๋าเก้าเหรียญเลยนะไพ่ของเก้าเหรียญเป็นไพ่ที่ดีนะคะ สดสวยรวยมาก คือคนมีสตางค์คนมีความรู้สึกถึง คือถึงจะมีเงินแบบ เรียกว่าเงินในกระเป๋าอุ่นๆอยู่แหละแต่ก็ยังมีมีการใช้เงินที่มากโขอยู่นะ เดี๋ยวนะคะ ขออาจารย์เปิดไพ่ให้หมดก่อน เดี๋ยวอาจารย์จะเปลี่ยนเป็น ไม่เอาหน้าออกแล้วนะ จะให้ดูไพ่บ้าง เพราะว่ามีคนขอมาว่าอยากดูไพ่มากกว่าดูหน้าอาจารย์ ก็ได้ก็ได้ เบื่ออาจารย์แล้วก็ตามใจตามนั้นเลย <laughs> อ่าโอเค โอ้ยสิบเหรียญน่ะดินจ๋าดีจุงเบอ่ะ สิบหกถึงสามสิบ เอ็ด เอ้ยสามสิบมิถุนาค่ะไพ่ใบแรกเป็นเก้าเหรียญเก้าเหรียญหมายถึงคนที่แบบก็มีความ รักตัวเองเป็นนะ รู้สึกที่จะรักตัวเองรักในความสุขของตัวเองรู้จัก คือคุณผ่านโลกมาเยอะมาก ในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะการเงินชีวิตรักหรืออะไรก็ตามคุณจะผ่านโลกมา เจ็บมาเยอะโดนมาก็แยะในสิ่งต่างๆ ก็เอาสิ่งต่างๆนี้มาเป็นบทเรียนสอนใจมาเป็นความรู้เป็นอะไรที่แบบเราจะได้ไม่ก้าวผิดพลาดก็ได้นะคะ คุณพอใจที่จะอยู่แบบนี้อยู่คนเดียวเหมือนพวก introvert ในช่วงนี้ ลักษณะของ introvert มากอยากอยู่คนเดียวรักตัวเองเป็นฉันอยู่แบบสดๆสวยๆและรวยมากของฉันนะคะ คุณเริ่มตระหนักถึงคุณค่าของตัวเองนะคะ ว่าเราเองเราก็มีดีนะ มีคุณค่านะนะ เพราะฉะนั้นดูสถานการณ์การงานเนี่ย คุณเป็นคนมี passion กับการทำงาน มีความมุ่งหวัง มีความมุ่งมั่นต่อการทำงานมากๆ ช่วงนี้อยากอยู่คนเดียวเป็นพิเศษหน่อย อืม อยากอยู่คนเดียวช่วงนี้อาจจะอยากซื้อของที่ตัวเองต้องการซื้อของเพื่อบำเรอบำเรอความสุขของตัวเองอ่าบางคนอยากได้อันเนี้ยฉันชอบสิ่งนี้เครื่องเสียงฉันชอบแต่งหน้าฉันก็ซื้อเครื่องแต่งหน้าอยากจะซื้ออะไรเพื่อให้เป็นของฝันสำหรับตัวเองที่ทำให้ตัวเองมีพลังในการต่อสู้กับการทำงานนะจ๊ะครอบครัวมีความสุขดีนะสิบเหรียญการวางแผนการอนาคตครอบครัวการวางแผนกับแผนงานที่คุณทำคุณเริ่มเรียนรู้ศึกษามีโอกาสของการเรียนรู้คอร์สสั้นๆศึกษาอะไรใหม่ๆสำหรับชีวิตที่คุณอาจจะไม่เคยหยิบเคยจับแต่คุณก็จะพยายามศึกษามันน่าจะปัญหามีบ้างเล็กน้อยค่ะเล็กน้อยมีปัญหาอาจจะเป็นที่อารมณ์อาจจะเป็นที่คนอื่นอืม ก็ชีวิตมันเป็น the world มีทุกข์มีสุขขึ้นขึ้นลงลงตามอัตภาพของคนแต่ชีวิตคุณมีความสุขดีแน่นอนจากที่มองในไพ่แต่ช่วงนี้อารมณ์อารมณ์อารมณ์ไม่คงที่อาจจะดูเบื่อเบื่อดูน้อยๆไหมดูเซ็งเซ็งคืออารมณ์ของคนอยากอยู่คนเดียวเพราะว่าทำไม อาจจะอยากได้ขบคิด อาจที่จะเซ็งเซ็งเหนื่อยเหนื่อยเบื่อเบื่อแล้วไม่อยากจะไปไหน introvert มากๆช่วงนี้เอ่ออะไรที่เข้ามาก็ไม่อยากจะสนใจอะไรเข้ามาอยากเข้ามาก็มาไม่อยากมาก็ไปอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้เป็นอารมณ์ของคนที่ introvert อะอยากอยู่คนเดียวไม่สนใจใครอะเพราะอะไรที่เข้ามารุมเร้าเราบางทีก็ทำให้เราเบื่อหน่ายอาจจะมีคนเข้ามาหยิบยืมเงินก็ได้นะคะหรืออาจจะมีเงินที่ต้องใช้เยอะคนนู้นก็ต่อใช้ทำนู่นคือเห็นเราอาจจะดูสมบูรณ์พูนสุขก็อาจจะมาหยิบมายืมเงินเรานะจ๊ะคุณมีความร่ำรวยอยู่เงียบๆนะดิน เออดินพฤษภกันมังกรความร่ำรวยพื้นฐานของชีวิตยังมี back ดีเรียกว่ามี back ดีมันอาจ back ของคุณอาจจะเป็นเงินทองเป็นที่ดินเป็นบ้านเป็นรถเป็นสิ่งที่คุณสะสมก็เรียกว่ารวยแบบเงียบๆไม่บอกใครอะไรอย่างนี้นะจ๊ะมันมีการมองถึงการวางแผนสำหรับอนาคตครอบครัวค่ะบุตรหลานบริวารการวางแผนการพูดคุยกันถึงการทำงานอืม ครอบครัวมีความสุขดีนะคะเออ ก็คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะคิดพิจารณาคิดวางแผนในการทำอะไรก็ตามมีขั้นมีตอนมีการวางแผนวางแผนไว้เป็นระดับเพราะฉะนั้นน่ะมันโอเคมีการเริ่มต้นใหม่ของงานด้วยคุณอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ของงานหรืออะไรก็ตามที่ยังไม่เคยหยิบเคยจับนะคะในเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความสุขของคุณเองเพียงแต่เงินอาจถ้าใครเอาเงินคุณไปรอเจ้าหนี้มาใช้หนี้ก็ยังคงไม่ได้หรือบนคนบางคนก็อาจจะ รอ รออะไรรอเงินก้อน บางคนรอเงินก้อนอยู่ก็ยังไม่ได้สมใจนักนะจ๊ะอืม สิ่งต่างๆรอบตัวของคุณเองเนี่ยคุณมีคนเข้ามาชอบหรือไม่ดินมีเด็กเข้ามาจีบหรือคะมีคนมาชอบหรือคุณไปรักเด็กหรือเปล่ามีเด็กเข้ามานะเด็กก็ได้คุณเด็กกว่าเขาหรือเขาเด็กกว่าคุณก็ได้มีคนมาชอบอยู่รอบๆตัวแต่คุณอาจจะไม่ ไม่ได้คือรู้นะว่ามีคนมาชอบนะแต่ก็ไม่ได้โฟกัสกับจุดๆนั้นนะจ๊ะอ่ะในด้านของความรัก ความรักเนี่ยจริงๆคุณเป็นคนรักครอบครัวรักพ่อรักแม่รักพี่รักน้องเครือเครือญาติทั้งหลายของคุณเองเนี่ยความรักที่มีเข้ามามีคนเข้ามา หยิบยื่นไมตรีมาจีบอะมาจีบมาอ่อยคุณอยู่บ่อยๆแหละดินพฤษภกันย์มังกรก็มีคนคือเรารู้อะว่าเขามาเพราะเขาชอบเราอ่ามาหยอดเรามาแย่เรามาอ่อยเราอะไรเงี้ยรู้นะแต่ก็ยังไม่ได้อยากได้ รู้นะแต่ก็ยังไม่ได้คิดจะสานสัมพันธ์ก็ พอใจที่จะอยู่แบบนี้อยู่ในการใช้ชีวิตแบบนี้นะคะเหมือนใจคุณเองเนี่ยมันโดนโดนกับความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์มาก็เยอะก็เลยไม่ค่อยได้โฟกัสกับเรื่องนั้น เหมือนคุณมีแผลเก่าอยู่นะ คนบางคนอาจจะมีแผลเก่าเป็นแผลที่ยังไม่ได้หายสนิทนักเออก็เลยมีความรู้สึกว่าก็ไม่ได้อยากจะคนที่เข้ามาอาจจะยังไม่ถูกใจเขาเรียกยังไม่ถูกจริตยังไม่ใช่สเปคคุณก็ตามอารมณ์เนี้ยจ้ะนะจ๊ะอ่ะไปดูซิว่าคนโสดจะมีใครใหม่ๆเข้ามาในชีวิตไหมคะคนโสด จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ อืมบางคนอาจจะ built in อาจจะต่อเติมเกี่ยวข้องกับบ้านเรือนค่ะบางคนได้ที่ดินเพิ่มบางคนได้บ้านเพิ่มหรือบางคนกำลังจะปลูกบ้านใหม่อ่าเกิดการเปลี่ยนแปลง คนโสดเหรอจะมีคนเข้ามาไหมเหรอคนโสดจ๋าคนโสดยังคงความรู้สึกของคุณยังคงเป็นเรื่องราวเก่าๆเออไม่ความรู้สึกว่าถ้ามาเนี่ย ไม่เอาที่มาหยอดมาแย่ถ้ามาต้องมองเห็นอนาคตค่ะมองถึงการสานสัมพันธ์การแต่งงานมีครอบครัวได้นะคะอืมแต่คุณยังรู้สึกใจของคุณยังรู้สึกคิดถึงคนเก่าๆรู้สึกหวนคำนึงถึงเรื่องราวเก่าๆแล้วคุณก็เป็นคนปกป้องตัวคุณเองนะแบบว่า แบบไม่ค่อยไม่ค่อยใครก็ไม่ค่อยกล้าเข้าหาคุณด้วยความนิ่งเฉยด้วยความสุขุมด้วยความ introvert ที่ที่ดูเหมือน ดูเหมือนคนเงียบๆอ่ะดูเหมือนมีมาดมีฟอร์มอ่ะแต่จริงๆไม่มีอะไรเมื่อวานมีคนมาคอมเมนต์ดินมาคอมเมนต์ใช่ไหมว่าจริงๆไม่มีอะไรเลยแต่ผมดูผมเป็นคนนิ่งๆไม่ใช่ค่อยไม่ไม่ไม่ได้ชอบพูดไม่ได้ชอบเล่นสุขุมอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆในใจไม่ได้มีอะไรเลยเอามันก็จริงคือแค่ภายนอกอะคนก็ไม่กล้าเข้าหาแล้วไงคือแค่รูปร่างภายนอกคุณไม่เคยเล่นกับใครอยู่ๆก็จะมาเล่นกับคุณไหมเขาก็ไม่ได้มาเล่นกับคุณไม่ได้มาแย่คุณหรอกหรือเห็นหน้าคุณคุณทำหน้าเฉยๆเนี่ยคนก็ไม่กล้าเข้าหาแล้วนั่นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีคนมันความรู้สึกของคุณเนี่ย อยากได้ความอยากได้ความสัมพันธ์ที่มันมันรับกันได้ในบางส่วนในบางส่วน ไม่อยากจะต้องปรับตัวมากอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อยากต้องปรับเปลี่ยนตัวเองอารมณ์นี้ มีคนเข้ามาค่ะ แต่ก็ ยังไม่ใส่ใจ แล้วก็ยังคงคิดถึงคนเก่าอยู่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนล่ะ มันจะชัดเจนขึ้นไหม ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเหรอ พากันไปได้ค่ะ ไปกันได้ ไปกันได้แบบถ้าไม่ใจร้อนมาก หรือถ้าไม่เอาแต่ใจและก็ใช้ความอดทนอดกลั้นในความสัมพันธ์ เช่นบางทีมีเรื่องราวของเขาเรียกว่าอะไรอะชอบชอบชอบประชดประชันอะ บางทีเธอทำแบบนี้เธอก็ทำแบบนั้น บางเธอทำแบบนั้นก็ทำแบบนี้ อะไรถึงการประชดประชันอะไรก็ตามหรือความใจร้อนของใครหรือความมาแต่ใจของใครอะถ้าปรับได้ในส่วนนี้มันก็สามารถไปกันได้ เคียงคู่กันไปแบบนี้แหละก็ไม่ชัดเจนหรอก รักซ้อนรักสามเศร้าค่ะ รักซ้อนรักสามเศร้าจะเป็นยังไง จะเป็นยังไงต่อไปคะ รักซ้อนก็ก็อาจจะมีเกณฑ์ของการที่ไปไปกับกับบางคนเป็นเพื่อนร่วมงานกันเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมรุ่น เพื่อนร่วมสถาบัน คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นราศีธนู ราศีมีน ราศี อืม The Star ราศีกุม ราศีสิงห์ ราศีพฤษภหรือราศีอะไรก็ได้ที่ไม่เอ่ยมานะจ๊ะ มองถึงความสัมพันธ์ที่ไปไปกับกับยังสามารถเติมเต็มกันได้ด้วย passion หรือการร่วมงาน บางคนเป็นกลุ่มเพื่อนเดียวกัน อยู่ในสังคมเดียวกัน เพื่อนเดียวกัน บางคนยังไปไปกับกับไปไปกับกับคุยกันบ้าง ไม่คุยกันบ้าง ตามภาษาก็ยังสามารถไปกันได้ ถ้าอีกฝ่ายหนึ่ง ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งพยายามปรับตัวเองนิดนึงค่ะ มันมีการจากไปหลาย ๆ ครั้งแล้วนี่ ราศีตุลราศี ราศีกันย์ บางทีในการปรับตัวของคุณสองคนเนี่ยอาจจะเป็นการแบบไปไปกับกับไปไปกับกับคุณอาจจะเป็นคนดูนิ่งเกินไปนะ คุณเป็นคนที่เหมือน introvert อะ บางครั้งดูนิ่ง คุณคิดเยอะนะ คุณไม่ค่อยพูดออกมา คิดเยอะ คิดช้า คิดนาน คิดเองเองเออเองอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าคุณคุณรู้สึกถึงการที่คุณจะต้องพูดอะไรทำอะไรให้คนที่คุณคบคุณคุยเขาเข้าอกเข้าใจคุณส่งอ่า take action ออกมาสักนิดให้เขารู้อะใช่คุณเป็นคนแบบนั้น แต่บางคนก็รับไม่ได้ในความเป็นคุณเนาะโอเคไหม อ่ะ คนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณคะดิน คนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณ เขาไม่ค่อยไว้ใจคุณหรอกนะ ด้วยความหน้าตาดีของคุณด้วยความด้วยโปรไฟล์ของคุณเอง ถ้าคุณบอกว่าคุณยุ่งในการทำงาน เขาเป็นคนขี้หึงเหมือนกันนะ เขาไม่แน่ใจกับตัวคุณหรือว่าเขาอาจจะไม่แน่ใจว่าไอ้สิ่งที่คุณบอกรักไอ้สิ่งที่คุณอยู่กับเขาเนี่ย มันมีมันมันเหมือนเขาก็มีแผลในใจอยู่แล้วนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นอย่างที่ถามว่าเขามองคุณเป็นคนยังไงเขาก็อาจจะมองคุณว่าคุณมีอะไรปิดบังซ่อนเร้น ปิดปิดบังบังไม่ยอมบอกความจริง มีความลับเยอะเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย เหมือนคุณไม่ คุณทำอะไรลับๆล่อๆไม่กระจ่างอะทำอะไรคลุมเครืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าฉันเป็นรักที่เธอเลือกไม่ได้หรือว่าเธอรักฉันจริงหรือเปล่ามันสร้างความคลุมเครือสร้างความสงสัยให้กับเขาไงเลยทำให้ความรู้สึกของเขาอาจจะแบบ ในเมื่อคุณคุณก็ไม่ได้แคร์เขาเลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่สิ่งที่คุณทำไอการที่คุณยิ่งเฉยไอการที่คุณยิ่งนิ่งเนี่ยมันยิ่งทำให้เขารู้สึกถึงการไม่แคร์กันการไม่รักกันการไม่ใส่ใจกันนั่นแหละโอเคไหมเขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้คะ ต้องการการพูดคุยต้องการความใส่ใจต้องการความรักที่คนคนหนึ่งที่เขารักกันเขาแสดงออกต่อกันการแคร์กันเออ Two of Cups คือความรักนะมันเป็นความรักถ้าคุณบอกว่าคุณรักเขาเนี่ยคุณจะต้องมีการแคร์เขามีการทำอะไรเพื่อเขาแสดงออกถึงความชัดเจนกับเขาบ้างให้เขาแน่ใจสิ่งที่เขาต้องการจากคุณคือความรักความใส่ใจความรักความใส่ใจเหมือนวันแรกๆที่เราเจอกันเป็นยังไงคุณก็ใส่ใจเสมอต้นเสมอปลายเป็นแบบนั้นอารมณ์ประมาณนี้เขาต้องการความรักกับคุณค่ะใช่ไหมนี่แหละ Queen of Cups ใช่เขาต้องการความรักความใส่ใจการตอกย้ำในความสัมพันธ์ถ้าคุณบอกว่าคุณรักเขาก็ช่วยตอกย้ำบ่อยๆหรือว่าช่วยพยายามทำอะไรก็ตาม take action ออกมาให้เขามั่นใจเขาไม่ได้มีความมั่นใจในตัวคุณเลยมันอาจจะเกิดปัญหาของการแคลงคางใจมันอาจจะเกิดปัญหาของคนที่แบบยิ่งคุณเฉยเขาก็ยิ่งคิดด้วยความคิดของเขาเขาคิดว่าความคิดเขาถูกไงยิ่งเธอนิ่งถามอะไรไม่ตอบ ถามอะไรไปก็เฉยถามอะไรไปก็เฉยมันก็ยิ่งตอกย้ำว่าคำถามที่เขาถามคุณไป มันมันแน่แล้วไอ้ที่ที่คุณไม่ตอบรักฉันไหมนิ่งไม่ตอบ ถามว่าเขาก็อ้าวเฮ้ยถ้าคนเราถ้ารักกันเขาก็บอกว่ารักซี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณไม่ตอบคุณนิ่งๆเพื่ออะไรทำไมนิ่งอ่ะถ้าคุณรักเขาคุณนิ่งทำไมถ้าคุณจะมีความจริงใจมีความรักที่ดีคุณนิ่งทำไมอารมณ์นี้ อ่ะ มีโอกาสสานสัมพันธ์กันความการสานสัมพันธ์นี้จะไปในทิศทางไหนคะ มันเสียใจด้วยกันทั้งคู่อ่ะมาใช่มันมีความเสียใจของความนิ่งเฉยแล้วก็มีอารมณ์ของคนที่ที่มันมีจุดคุณสองคนมีจุดอยู่ในใจอยู่อย่างหนึ่งคุณรู้เขารู้จุดเนี้ยมันเป็นจุดที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอะคิดเยอะคิดมากคิดคิดไปไกลคิดหนัก เพราะฉะนั้น ถ้าคุณยังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่ค่ะเติมเต็มในส่วนที่ขาดหาย ทำให้เขามั่นใจว่าเรารักเขาทำให้เขามั่นใจว่าเรายังคงอยู่ตรงนี้ถ้าคุณจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้นะคะถ้าคุณยังอยากไปก็ต้องอธิบายบ้างพูดออกมาบ้างพูดถึงความรู้สึกตัวเองบ้างถือไม่พูดก็ได้แต่ take action ให้เขาได้รับรู้บ้างให้เขาเกิดความมั่นใจให้เขาเกิดการรอความมั่นใจว่าเขาเราเรารักเขาเขารักเราเขาก็ยังมีกำลังใจที่จะอยู่เคียงข้างไปแบบนี้อารมณ์นั้น อ่ะขอไพ่แนะนำใบหนึ่งค่ะ ขอไพ่แนะนำใบหนึ่ง สองดาบ การลังเลการตัดสินใจการเลือกไม่ได้ การไม่ใส่ใจการเพิกเฉยต่อปัญหาต่างๆไพ่แนะนำว่าอะไรไม่ว่าคุณนะสมมติคุณบอกว่าคุณมีคนรักแต่คุณก็ไม่ได้ใส่ใจคนรักเลยเขาแคร์เขาเขางอนคุณคุณก็ไม่ได้ไปตามง้อเขาเลยเขาเขาไม่พูดกับคุณคุณก็ไม่สงสัยเลยว่าทำไมเขาไม่พูด คุณเพิกเฉยต่อปัญหาต่างๆที่เข้ามาในชีวิตคุณอาจจะมองว่ามันไร้สาระคุณอาจจะมองว่าทำไมต้องมามากดดันซึ่งกันและกันหรืออะไรก็ตามในความเป็นคุณที่คุณเชื่อมั่นในตัวคุณว่าคุณก็ไม่ได้มีใครถ้าคุณไม่ได้มีใครจริงๆคุณก็ตอกย้ำเพียงแต่พูดตอกย้ำหรือการทำอะไรสักสิ่งอย่างให้เขาได้เกิดความมั่นใจในตัวเรามากยิ่งขึ้นแต่คุณอาจจะ ทำเป็นปิดตาไม่รู้ไม่ใช่รู้เขางอนแต่ก็แกล้งทำไม่รู้แกล้งตีมึน ทำหน้ามึนๆฉันไม่ได้รับรู้ฉันไม่ได้ทำอะไรส่วนใหญ่เจอแบบนี้บ่อยพวกมึนๆ ทั้งๆที่ตัวเองทำให้เขาร้องไห้ทำให้เขาทุกข์แสนสาหัสทำให้เขาคิดมากเหลือเกินอะไรเงี้ยไอ้พวกตีมึนๆเนี่ยมึนแบบเนี้ยส่วนใหญ่คือคือคุณคุณทำตัวลอยตัวเหนือปัญหาทำมึนทำไม่รู้เรื่องทำเป็นไม่ได้ไม่ได้ฉันไม่ได้รู้ว่าเธอเป็นอะไรอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าอย่าได้มึนตึงกับปัญหาที่เกิดขึ้นอย่าได้ทำเฉยชาอย่าได้ทำแบบลอยตัวเหนือปัญหาหรืออะไรก็ตาม ถ้าคุณจะทำแบบนั้นในความรู้สึกของเขาถ้าคุณจะรักใครสักคนคุณบอกว่าคุณรักเขาใจคุณคุณรู้ว่าคุณรักเขาคุณไม่ได้ทำอะไรที่เขาคิดแค่ตอกย้ำหรือทำ take action ให้เขาได้รู้แค่นั้นเองแต่ถ้าคุณไม่ใส่ใจเลยที่ว่ารู้ว่าเขางอนก็ไม่ก็ง้อรู้ว่าเขาน้อยใจก็ไม่ตามทำเหมือนแบบทำเหมือนคนไม่แคร์กันอ่ะมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ มัน แย่ลงไปได้นะคะการที่เราจะประคับประคองความสัมพันธ์เนี่ยก็ค่อนข้างยากในความรักแต่ว่าถ้าเรารักเขาเราก็ต้องทำอะไรให้เขาเห็นไม่ใช่ในใจรู้ว่ารู้อยู่คนเดียวไงรู้อยู่คนเดียวว่ารักฉันรักเขาฉันจริงใจฉันไม่นอกใจคุณไม่พูดไม่แสดงออกใครจะรู้ในใจคุณได้นะจ๊ะโอเคไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บอกด้วยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ